กราบสวัสดีพี่น้องพ้องป่ายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเด้อ อ่าเมื่อนี้ปู่นาคก็ได้มานั่งอัดคลิปให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮา อ่าได้เห็นได้หู้ได้รับทราบได้รับฟัง เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขมือวันพระที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะผู้ลางคนก็เข้ามาบ่ทันพี่น้อง เขาบอกว่าปู่เอ้ยอัดคลิปให้เบิ่งไม่แน่ อ่าอัดคลิปให้เบิ่งไม่แน่ว่าตัวเลขเพิ่นมีอีหยังจังไหนแน่ อ่าปู่นาคก็สิ อ่าได้ให้พี่น้องเบิ่งช่วงระยะสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าปูเพิ่น ปูอ่าฤาษีแก้วกูพี่น้อง อ่าผู้เพิ่นเป็นผู้รักษาอยู่สะดือแม่น้ำโขง เด้ออันนี้เพิ่นมาหาปูดูอยู่ดอกแต่สมัยตะกี้นั่นนะ อันนี้โดนๆเพิ่นก็จังค่อยมาเทื่อนึง ก็แล้วแต่เพิ่นสิมาเพิ่นไปเพิ่นมาก็เรื่องของเพิ่นเฮาก็มีหน้าที่เป็นร่างที่รองรับไว้ให้เพิ่นก็มาให้ลูกให้หลานว่าบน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 นี่ยังคั่นละ ก็ให้พี่น้องป้องไปไป อ่ารับชมรับฟังคลิปเต็มๆน้ำกัน <coughs> กับช่องปู่นาคมหาลาภ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ ด้วยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์ อ่าสุดท้ายแล้วผู้ใดก็มากดติดตามไม่กะกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ได้พี่น้องเด้อ อ่าฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงไว้ในช่องน้อยๆ กำลังเติบโตกำลังสิใหญ่ก้าหนาบานไปน้ำและก็จำไว้อีกอย่างหนึ่งว่าปู่นาคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน อ่าใดๆทั้งสิ้นพี่น้อง ให้พี่น้องอ่าไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้เท่านั้นเด้อเอาพี่น้องบัดนี้เฮากะ เข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันว่าเมื่อนั้นวันพระ อ่าปู่นาคนั่งสวดมนต์ไหว้พระแล้ว อ่าปู่ฤาษีแก้วกูพลงมาประทับร่างแล้วเพิ่นสิว่าแนวใด อ่าเพิ่นสิว่าจังใด อ่าให้พี่น้องป้องปายเฮาทั้งหลาย อ่าไปรับชมไปรับฟังฟังแล้วก็ใช้พิจารณาในการรับชมเด้อพี่น้องเด้ออ่าใช้พิจารณาญาณในการรับชมอ่าเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องใช้สติปัญญาให้ดี นะพี่น้องเนาะเอาไปเอาไปติดตามพี่น้อง
มาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะเนโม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 พุทโธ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  ปุริยมาริสิติยนะกุมาอาริสิติยนะกุมะกะริอัตนาติอิตินะตุอัตมรโส สรยสตามติเอตินะตุนะโมอุตมารสตยนะกุมะกะริอัตนาติอิตินะตุอัตมรสตยนะปริยสตามติเอตินะตุอัตมรสตยนะกุมะกะริอัตนาติเอตินะตุอัตมรสตยนะปริยสตามติเอตินะกลปุตมารสตยนะกุมะกะละอัตนาติเอตินะตุ อาทิกายอิตินะการสตายนะกุมะกะริอัตนาติเอตินะตุนะโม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  ปริยสตมาติอิดินะตุอาตมารสตยนะกุมะปริยสตมาติอิดินะตุนะโมโหตุมารสตยนะกุมะกาลิอัตนะติอิดินะกัลสตยนะปริยสตมนะกุตมะละอัตนะติอิดินะกัลสตยนะปุริยนะปุตรปฏิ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 ปริยสตมาติอิดินะกัลสตยนะกุลปุกานิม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 อนปริยสตมรมะกุปกตละอิดินะการสตยนะปรสตยนะคารสียสิริยสุตมาติอัตนะกัลสตยนะกุมะการอัตนะติอิดินะตุอัตมรปุริยสตมาติอิตินะกัลสตปุลปุตปติอัตนะการสิติยนะปริยสตมาติอิตินะตุอัตมรสุตยนะกุมะปริยสตมาติอิตินะตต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  ปริยสตมาติอัตนะการสตยนะกุมะการอัตนะติอิตินะตุอัตมรปุริยสตมาติอิตินะตปุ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 ตติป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 ปุริยสตมาติอิตินะการสตยนะกุมะการปริยสตมาติอิตินะตุอัตมรสตยนะกุมะการอัตนะติอิตินะกุลปตินะมะการสตยนะ ปริยสตมาติเอเดนะการสิติกนะกุมภาระอัตนะกาลสติปัญญาบารมีเอตมะกาลสตยนะปริยสตมาติเอเดนะกุมารสตยนะกุมภาระอัตนะติเอเดนะตุอัตมารสตยนะปริยสตมาติเอเดนะกตมะตะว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 ะอริยสุตมาลสตยนะกุมกาลอัตนะติเอเดนะตุมารปริยสตมาลสีมาลสุตมาลสตยนะกุมกาลปฏิมาปริยสนปฏิมาปรุตมารสตยนะกุลปะอินะกาลสตยนะอริยสตมาติเอเดนะตุอัตมารสตยนะกุมกาลอัตนะกตุอริยสตมาติอัตนะกาลสตยนะปุระกันนะกติตบุรุษยาปริยสตมาติอัตนะกาลสิยนะบุระมกาลสตยนะบุรยาปริยนะสตมาติอัตนะกาลสตยนะกาลพุทธบริสิยนะปริยนะสัตสิยมาพุทธบริสิยนะโมระมริยาปริยสตมาติอัตนะกาลสตยนะกุมกาลิอัตนะติอัตนะกตบุตุบุตมาปริยสตมาติกาลโมลสตยนะกาลโมลสักยมาตินะโมริยาคารยนะสังขยนะพุทธมลสิติยนะกาลปตุตปุญญาปริยตติเตเตโม สยนะกุรมกริสยนะกุรมกรสตยนะกุรมกรสติยนะปริยนะสตินาลจุนปริยนะปริยนะกติเตโมรสยนะกรสยาอริยสตมติอัตนะกรสตยนะกุมกรสยปริยนะสตมติอัตนะกรสตขกรบุตบริสยนะวรุมนตบริยาปริยนะมุนบริยาบุระปเตนะกรสตยนะกลมกลิสยนะอายนะปริยนะบาลสิติยนะคลสิติยโนสยนะสินมกริสยนะกุมกาลิอัตนะกติสยนะพุทธมนสิเน อสียนาปุรยนาปุตรยนมหานาโคอุตมะกาลิสียนาสกรวันทาปุดัมมกริเสตยนะฤาษีแก้วกูปรมันกติเตกริมติเทปุรบันกตินารุอวะอาหุยนกติธรรมริสยาปริยนาสันตมะกลีอนักให้เกลุกหลานอินการสัทธาเทมาตุมารสินามหาเทวะทั้งหลายอินนการโสยนกลาวาบินบนมาอุตมกรสบินบนมาปุระมัติเกบินบนมากินกรุสูตมกร สนาหปรมกติปรมนมกติยาปรยนาบินบนมาบุตมกริสิตมกรปฏิติกโรโสนบาบินบนมาพุทธมกราตันตมกติเตกโลตุนมกโรปันตปริยาบินบนมาพุทธมกราปาปิเตกระพุทธมลปิตปฏิปกริเชบินบนมาปาดิกราปริปนาโพรมติปิเดนะกบรุมาบินบนมาพุทธมกราสตยนาบนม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 าปริยสันตมกลิตาลบนมาปิเตมาโรโสตยนาปริยนาปาตินาปุริยปฏิมกราบินบนมาแปดห้าแปดห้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 าแปดห้าแปดห้าแปดห้า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มาตาปิตาคุณังอาหังวันทามิสัพพทา ข้าพเจ้ากราบไหว้คุณพระบิดาคุณพระมารดา ครูอุปัชฌายะอาจาริยะคุณังอาหังวันทามิสัพพทา ข้าพเจ้ากราบไหว้คุณครูบาอาจารย์
ดูพร้อมกันนะครับวันนี้ เขียนได้ที่เขียนได้เลยนะ อ่าเขาก็สู้ว่า พร้อมกัน
ถือว่าปู่นาคปล่อยตองวดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยตองวดเลยพอบ่อันนะพอกักไว้แล้วปล่อยที่เดียว อ๋อเลขธูปปู่เวสสามตัวข้างบนไปพี่น้องเด้อ เก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้า
นะเมื่อกี้นี่เพิ่นว่าอีหยังบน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 อีหยังเพิ่นว่าแปดห้าวะ
แปดห้าครับ
อ่าเข้ากันพอดีปล่อยแปดห้าเก้าห้าเลยกับหนึ่งห้าพี่น้อง จบข่าวมีสำนีบ่เนี่ยบ่ปล่อยอีก อ่ายกเว้นเพิ่นสิลงมาประทับเท่านั้น แต่ว่ามั่นใจมากที่สุดก็คือ โตเก้าโบนาคนี่ละ หนึ่งห้าเก้าห้าแปดห้านี่ละเอาห้าไว้ท้ายรถ อืม
ปูก็จะ แก้ว
เออกันว่าจังซี่ผู้นาคเข้าใจเลยว่าเพิ่นเป็นไผ ผู้ฤาษีแก้วกู ผู้ฤาษีแก้วกูผู้รักษาอยู่สะดือแม่น้ำโขงคือวัดอาหง วัดอาหงสะดือแม่น้ำโขง
ละแก้วปู
ผู้นาคของการหลวงเพิ่นว่า
โอ้ของจริงเลย
อันนี้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องทั้งช่องฟูเฟื่องนำโชคเกษมชัยนำโชคเกษมชัยใจเกินร้อย
เก้าหนึ่งห้าห้า
ปู่นาคมหาลาภเก้าหนึ่งห้าแปดห้า เก้าห้าพี่น้อง
เขียนเลยนะครับ ต่อบวชเลยครับ
อ่าปล่อยต่องวดไปเลยนะพี่น้อง บอกพี่บอกน้องบอกป้าบอกลุงอย่าบืนปู่นาคก็สิ อัดคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้เบิ่งอีกว่าปล่อยต่องวดคนบางคนเข้ามาเบิ่งบ่ทันนี่เพราะมันอยู่ช่วงท้าย อ่าเขามาทั้งเดี๋ยวก็เสียมแช่ก็เสียผู้เฟื่องก็เสียไปปู่นาคก็เสียไปกระจายเพราะว่าปู่นาคปล่อยต่องวดแล้ว พี่น้องอ่าปู่อ่าฤาษีแก้วกูลงประทับร่างบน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  อ่าแปดหาพี่น้อง
บนบนแปดห้าฟังกันพี่น้องเด้อเดี๋ยว
อ่าแปดห้าเก้าห้า
ที่คลิปผมมาดู
อืม เอาตัวนี้ก็เอาไว้สำนีเนาะพี่น้องเนาะสู้ตัวนี้ปู่นาคเพี้ยเพี้ยพี่น้องบ่บ่ได้พักผ่อน อ่ามันยาวมากนะ
เดี๋ยวคุณก็พี่
มันยาวเลยยาวมากพี่น้องผู้เช้านี่ก็ไปตั้งเช้าอุดรมื้ออื่นก็จะไปอุดร
เข้า
เออเออนี่นะ
หาพี่น้องเด้อ
อ่าแล้วใจก็เขียนใช่ไปเขียนไหมเอาเอาท้ายรูปไว้พุ่นนะแล้วส่งให้พุ่นนั่นแหละเย็ดปก
อ่าพี่น้องก็คือสิได้รับชมรับฟังนำกันแล้วเนาะครับเนาะว่า อ่าเพื่อนมาประทับร่างปู่นาคแล้วเพื่อนให้บอกว่าบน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  แปดหาเนาะพี่น้องเนาะปู่นาคก็เลยจับรวบหัวเพียงใส่กันเบิดเลยพี่น้อง ทั้งเลขธูปปู่เวสสุวรรณโนได้เก้าหนึ่งห้า ปู่นาคก็เลยจัดให้สามตัวว่าเก้าหนึ่งห้าแปดห้าเก้าห้าหนึ่งห้าเลยพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้สุดท้ายแล้วก็ขอฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงไว้แน่ผู้ใดเข้ามาใหม่กับกดติดตามไว้เด้อหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจกับผู้นาและแก่กัน กด subscribe กดไลค์กดแชร์ อ่าสุดท้ายแล้วกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้สำหรับคลิปนี้อ่าสั้นๆสนิทผู้นาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ